อันนี้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบให้แน่นเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับช่อง SATEL Channel คลิปวันนี้เป็น อี พี สี่ร้อยสิบสี่ นะครับ ก็ได้มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆ ในช่องมานะครับ อยากบอกว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับกล่องพูดทีวีไม่ได้นะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้นะครับ ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แต่ต้องมีเสาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสียบไปที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะลองเชื่อมต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เชื่อมต่อรุ่นนี้กันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นก็ ต้องต่อเสียบเข้าไปนะครับเสา Wi-Fi นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ด้านหลังเนี่ยครับ อันนี้เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบให้แน่นเลยนะครับ นี่จะไม่ได้ต่อนะครับ อันนี้ LNB ที่มาจากจานไม่ได้ต่อนะครับ หลังจากนั้นก็จะ นำปลั๊กไปเสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอพร้อมกันเลยนะครับ สวิตช์เปิดอยู่ด้านหน้านะครับนี่ เดี๋ยวขั้นตอนเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดที่เมนูเข้าไปครับผมมาที่หัวข้อตั้งค่าระบบ เลื่อนลงครับ ตั้งค่า Wi-Fi กดโอเคเข้าไปเลย อ่ากล่องก็จะ search มาให้เองเลยนะครับ อันนี้ ผมจะใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ จิกนะครับ แต่รหัสผ่าน Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างนะครับ อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาจะดูก็กดปุ่ม Home นะครับ กดปุ่ม Home ปุ๊บ นี่นะครับ ต้องมาที่ Internet ที วี นะครับ กดโอเคเข้าไป จะมีช่องของทาง gmmz อยู่นะครับ เราก็ลองเลือกดู นี่ก็สามารถรับชมได้แล้วครับ ช่องทมบห้านะครับ ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ กดลูกศรชี้ขึ้น แล้วก็ Channel Up Channel Down ตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ ก็สามารถรับชม ทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านเสา Wi-Fi ตัวนี้นะครับ นี่เสา Wi-Fi โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้จานดาวเทียมนะครับ นี่นะครับ จานดาวเทียมไม่ได้ต่อนะครับ ก็สามารถรับชมได้ตามปกติเลยนะครับ กดปุ่ม Home นะครับ กดปุ่ม Home กด Exit ออกนะครับ ก็จะมีมีช่องต่างๆอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไล่ดูว่ามีกี่ช่องนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ ช่อง New Ones มีไหมอ่ามีด้วยนะครับ จะเลือกช่องต้องกดปุ่ม Exit นะครับ ก็เลือกเอาครับ มีช่อง การศึกษาด้วย ตัวเลขจะหมดที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ อ๋อ นี่เป็นช่องสำรองนะครับ อ่า ก็สามารถรับชมได้นะครับ อันนี้เป็นการรับชม ทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตครับ เดี๋ยวเรามาดู YouTube กันบ้างครับ ก็เลื่อนมาตรงคำว่า YouTube จริงมี TikTok ด้วยนะครับ มียูออนไลน์ มีอัปเดตผ่านเน็ตด้วยนะครับ แล้วก็มีตั้งค่า Wi-Fi มาเข้าหัวข้อนี้ก็ได้นะครับ ตั้งค่า Wi-Fi นี่นะครับ ก็กดโอเคแล้วก็ใส่ password นะครับ ลองมาดู YouTube กันครับ นี่ครับ หมวด YouTube หมวดยอดนิยมครับ อืม แล้วก็ กดไปทางซ้ายนะครับ มันจะมีหมวดหมู่มีประเทศให้เลือกนะครับ ใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ YouTube นะครับ กด exit ออกไปครับ สามารถรับชมได้นะครับ ถ้าจะค้นหานะครับ ก็ให้ กดไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่าค้นหานะครับ อ่า แล้วก็ลองพิมพ์อะไรเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองค้นหาดูนะครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ เอ็ม สาม ยู ต้องหามาใส่นะครับ อันนี้เป็นการอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ตครับผม TikTok ยังไม่ได้นะครับ วิทยุออนไลน์ครับ ลองเข้าวิทยุออนไลน์ อ่า วิทยุออนไลน์ก็จะมี เจ็ด สถานีนะครับ ก็จะมี ไอคอนประมาณนี้ครับ ถ้าทีวีดาวเทียมก็เลือกหัวข้อนี้นะครับ แต่ว่าต้องต่อสายจานดาวเทียมครับผมสำหรับคลิปแนะนำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ของกล่อง gmmz Good ก็ได้จบแล้วครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับ ลองเชื่อมต่อดูแล้วลองเล่นดูนะครับ ถ้ามีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้ ฝากให้กำลังใจง่ายด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ